สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยกันเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะมาบอกแนวทางฮานอยวันที่ 6 มกรานะคะนะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของ ฮานอยวันที่ 5 กันก่อนนะคะว่าวันนี้เลขของทางช่องเข้ากันไหมนะคะ เดี๋ยวนะคะแม่ลืมเขียนผลวันนี้เนาะ วันนี้ลาวออกอะไรนะคะลาวออก 01 0154เนาะ ก็ เหมือนที่แม่เคยบอกไว้อะค่ะว่า วันที่แม่วางฮานอยนะคะ ถ้าชนกับรัฐบาลหรือลาวนะคะเขาชอบกระโดดไป แบบฮานอยวันที่ตรงกับลาวหรือรัฐบาลนะคะเขาจะชอบกระโดดไปออกรัฐบาลกับลาวได้นะคะนะวันนี้ก็01นะคะ01กระโดดไปที่ลาวเนาะ แล้วก็ ถ้าวิ่งรูด5กับ0นะคะก็ เข้าลาวเลยเนาะ กำลังวันนะคะก็ใช้ได้กับลาวได้เหมือนกันนะคะนะ สามารถนำไปเป็นแนวทางได้นะคะนะ ก็เรามาดูผลกันเลยค่ะว่าวันนี้เลขของทางช่องเข้ากันไหมนะ เดี๋ยวแม่จะทำคลิปรัฐบาลใหม่เนาะเพราะว่าคลิปก่อนแม่ทำแล้วไม่มีเสียงเนาะเดี๋ยวแม่จะ ทำแบบมีเสียงลงไปนะคะนะ มาดูผลกันเลยค่ะพิเศษออกที่93480นะคะ เข้ากันไปที่ วิ่งรูด0แล้วก็เจาะ ตัวเด่นนะคะเข้าที่ตัวเด่น8008นะคะเป็นตัวกลับเนาะ แล้ว34ก็คือ กำลังเลขนะคะมา34ตรงๆเลยนะคะมา2ตัวเลยนะคะนะ ปกตินะคะออกที่61905นะคะเข้ากันไปที่ตัววิ่งตัวรูดตัวเจาะนะคะ0550นะคะ ก็ VIP ออกที่74057นะคะเข้ากันไปที่วิ่งรูด5กับ0เลยนะคะนะ VIP แม่มองแล้วว่า อาจจะมา04นะคะเพราะว่า ถ้า ไม่รู้นะมันก็ไม่มาทุกครั้งนะคะถ้าแม่เห็น05แม่จะมองว่า04ชอบตาม05นะคะนะ ชอบมาตาม05นะคะ แล้วเมื่อคืนดาวออกที่ 59 59 ล่างนะคะ ดาวโจนส์ออกที่ 59 ล่าง ปกติก็ดึง 5 ลงมานะคะนะ ก็เหมือนที่แม่ให้สังเกตนะคะ ดึง 5 กับ 9 เลยเนาะ ก็ให้สังเกตนะคะ ฮานอยปกติชอบดึงดาวโจนส์มา 1 ตัวนะคะ โดยมากจะดึงตัว 2 ตัวล่างนะคะนะ โดยมากจะดึง 2 ตัวล่างของดาวโจนส์ลงมา 1 ตัวนะคะนะ ก็สามารถเอามาติดดับไว้หรือว่ามาเป็นแนวทางในการจับตัวเลขของเราได้นะคะนะ ช่วยในการลดต้นทุนเนาะ วันนี้แม่ไม่ได้ วางวัดใจ3หางเนาะของวันที่ 5 วัดใจ3หางจะได้ 50 ด้วยนะคะนะ เดี๋ยววันที่ 6 เดี๋ยวแม่วางไว้ดีกว่าเนาะ เสียดายเวลาเขามาเนาะ พอไม่วางปุ๊บเขามานะ ค่ะไปดูแนวทางของวันที่ 6 มกราเลยค่ะ6 มกรานะคะ เด่นที่ 8 กับ 0 นะคะ อาจมาด้วยกันได้หรือมาแค่วิ่งรูดนะคะ เดี๋ยวแม่ขอดูสูตรแป๊บนึงว่าวันนี้จะเบิ้ลหน้าได้ไหมนะ คุ้นๆเหมือนกับว่า ดูสถิติแป๊บหนึ่งนะคะ แม่ลืมดูเนาะ ทำไมเรื่องนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวแป๊บนะคะ ลืมเช็คก่อนเพิ่งนึกได้ เผื่อเราจะได้จับเบิ้ลหน้ากันได้นะคะ เดี๋ยวนะเจอละ โอเค เดี๋ยวดูอีกอันนึง ก็จะได้มั่นใจ พรุ่งนี้มีโอกาสเบิ้ลหามนะ 3 ตัวนะคะ เดี๋ยวแม่ดูนิดนึง มีโอกาสเบิ้ลหน้านะคะ นะ พรุ่งนี้มีโอกาสเบิ้ลหน้านะคะ หรืออาจจะมีเบิ้ลหามร่วม อาจจะมีหามร่วมด้วยนะคะนะ เดี๋ยวแม่ขอเช็คอีกนิดนึงนะ ก็คือหน้า อาจจะรูดเบิ้ลหน้าไว้เนาะ อาจจะต้องติดเบิ้ลหน้าไว้นะคะพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวดูอีกอันนึง ค่ะ พรุ่งนี้นะถ้าไม่เบิ้ลหน้าก็ เลขจะหามนะคะ3ตัวบนนะคะนะ โอกาสเบิ้ลและหามมีนะคะนะ โอกาสเบิ้ลหน้าและก็หามมีนะคะ พรุ่งนี้นะ3ตัวบนนะคะ ก็ถ้าจะติด เบิ้ลหามไว้ ก็เหมือนเรารูดเบิ้ลหน้าเนาะแล้วก็ เราก็กดกลับ ทุนก็จะอยู่ที่ หน่วยละ300นะคะก็คือถ้ามาเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหามอย่างเงี้ยเราได้เลยนะคะนะ3ตัวพรุ่งนี้มีโอกาสนะคะมีโอกาสสูงนะ ติดไว้ก็ได้นะคะนะ พรุ่งนี้มีโอกาสเบิ้ลหน้าหรืออาจหามนะคะหรือบางทีเขาจะมาเบิ้ลหน้าครั้งหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็อีกหน่อยหนึ่งก็จะหามตามนะคะนะโดยมากมันจะเป็นแบบนี้บ่อยมากนะคะนะ ก็ติด กดเบิ้ลหน้าแล้วก็กดกลับนะคะก็จะตกอยู่ที่ หน่วยละ300บาทนะคะ ก็จะได้1บาท3ตัวตรงนะ ก็คุ้มอยู่นะคะ แต่โอกาสที่เขามา มีสูงนะคะนะเพราะว่าโดยมากถ้าบอกประมาณนี้จะไม่ค่อยพลาดนะคะนะ ค่ะมาดูแนวทางของวันนี้เลยค่ะ ก็วิ่งรูดที่8กับ0นะคะ เสียงแม่แย่ไปหลายวันเลยเนาะมีวันนี้เพิ่งพูดได้แบบดีขึ้นมาเนาะ เสียงแย่ไปหลายวันเลยนะคะนะ ก็ วันนี้นะคะตัวเจาะเนาะตัวเจาะ ก็คือ87นะคะ88 89 04 05 06นะคะ ตัวเด่นนะคะ86 80 81 03 07แล้วก็ลงที่08เหมือนเดิมเนาะ ก็เขียนตามสูตรนะคะนะ ตามสูตรได้มาแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวเด่นตัวเจาะ นะคะตามสามนอยนะ จะเป็นตัวเด่นเนาะ ก็ดาวโจรคืนนี้นะคะวันนี้นอยปกติออกที่619ใช่ไหมคะ619ดาวอาจจะเอาไปกลับ ดาวจริงนะคะดาวโจรเนาะดาวโจรปกตินะคะนะ อาจจะเอาไปกลับเป็น16ได้นะคะนะกันไว้นิดนึงนะคะ2ฮานอยปกติกับดาวเขาจะสัมพันธ์กันนะคะ บางทีเขาจะไปกลับนะ บางทีเขาจะเอาไปกลับบ่อยมากนะคะที่เขาจะ ดึงไปกลับหัวนะคะระหว่างนอยกับดาวนะคะเขาจะดึงขึ้นดึงลงแบบนี้เนาะ ก็ กำลังนะคะเลขกำลังที่จะมาได้ในวันที่6มกรานะคะ เลขที่มีกำลังเนาะ4กับ5จริงๆอะเมื่อวานของวันที่5เนาะอยากจะบอกว่าแนวทาง ของวันที่ตรงกับลาวอะ มันชอบกระโดดไปลาวได้สามารถนำไปเป็นแนวทางได้แต่แม่พูดไม่ค่อยออกเนาะเสียงแย่มากนะคะนะก็เลยพูดน้อยก็ยังเสียดายว่าโอ้ไม่ได้บอกไม่ได้ย้ำแต่ว่าทุกท่านที่เคยดู แม่ทำคลิปตลอดอย่างเงี้ยจะรู้นะคะแม่จะบอกตลอดว่า ฮานอยแนวทางฮานอยและรัฐบาลนะคะของแม่ฮานอยของแม่ที่ตรงกับรัฐบาลและลาวมันชอบกระโดดไปได้นะคะนะ ก็อย่างงวดที่แล้วของรัฐบาลนะคะก็เอา86ของนอยไปออกนะ ก็ วัดใจสามหางเนาะแม่วางให้เหมือนเดิมนะคะวันนี้ไม่วางของวันที่5ไม่ได้วางมันมานะ มันมาที่05แม่เขียนไว้แต่แม่ไม่เขียนแม่เขียนไว้แต่แม่ไม่ได้เขียนลงตอนที่ทำคลิปนะคะ ก็วันนี้ทำไว้ให้เนาะทำไว้ให้เหมือนเดิมนะก็คือมันก็คือตัวที่อยู่ในสูตรนะคะ มันก็คือตัวที่อยู่ในสูตรเนาะไม่ได้ดึงมาจากที่อื่นนะคะนะ ก็วางไว้ก็ได้เนาะ84แม่คิดว่าพรุ่งนี้แม่จะตามเบื้องหน้านะ แล้วอาจจะ กลับนิดนึงนะคะ วัดใจนะคะ84 09 50นะ50ก็อาจจะมาได้นะคะเพราะว่า ฮานอยไม่แน่นอนนะคะอ่านมาซ้ำๆนะ ฝาก02ไว้ตัวนะคะแม่ชอบ02นะ วัดใจ 2-3 ตัวนะคะ ตอนนี้แม่กำลังแบบ ทดลองสูตร ไม่ได้ทดลองแหละมันเป็นสูตรที่สามารถนำไปจับดาวโจนส์และดาววีได้นะคะนะ แต่ว่า พอเข้าปี 65เนี่ยแม่ยังไม่ได้ลองคิดนะคะนะ แต่สูตรนี้จะใช้กับปี 64 ได้แล้วก็มาตลอดนะคะนะ บางทีแตก 3 ตัวนะ เดี๋ยวแม่ลอง เข้าปี 65 มาแล้วแม่ยังไม่ได้ลองคิดนะคะ เพราะช่วงนี้จะไม่ค่อยได้จับดาวเนาะ ก็ตั้งแต่ช่วงปีใหม่เข้ามายังไม่ค่อยได้จับดาวนะคะ เดี๋ยวจะลองคิดสูตรนี้ทวนอีกสัก 2-3 วันนะ ถ้าสูตรนี้เดินนะคะ ยังเดินปกติเหมือนในตอนที่ปี 64 นะคะ มันเป็นสูตรคิดของปี 64 นะ ก็ทุกครั้งที่เปลี่ยนปีแม่จะลองคิดสูตร อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะกลัวว่าเลขมันจะเปลี่ยนตามปีเนาะ สูตรจะเปลี่ยนอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแม่จะลองคิดอีกสัก 3 วันนะ ถ้าสูตรนี้เดินยังเดินปกตินะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แม่จะมาสอนให้ทุกคน ให้ทุกๆท่านคิดนะคะ คิดเองได้เลยนะ สูตรจับดาวโจรและดาว VIP นะคะนำไปคิดได้เองเลยนะคะ แล้วจับเองนะคะนะ วันก่อนแม่เกือบจะวาง แม่เกือบจะทำลงแล้วว่าเป็นคลิป สอนจับดาวโจรและดาววีนะคะนะ ก็ จะทำไว้แล้วแต่ว่า แม่คิดว่าเดี๋ยวเข้าปี 65 แม่ค่อยลองอีกทีละกันนะ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวบอกไปแล้วเกิดปี 65 สูตรมันเปลี่ยนอย่างเงี้ยเลขมันเปลี่ยนนะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านไปจับแล้ว มันไม่เข้าเนาะ เดี๋ยวแม่ลองเทสอีกสัก 3 คืนนะคะ สัก 3 วัน 3 คืน แล้วเดี๋ยวเลขเข้ายังไง เดี๋ยวแม่ มาบอกสูตรนะคะ สูตรนำไปจับได้เองเลยนะคะนะ ช่วงนี้ยี่กี่สูตรที่แม่ลงไว้ให้นะคะ ยี่กี่ฟ้านะ ก็วันนี้ที่แม่ลองจับนะ เลขไหลดีมากนะคะนะ ก็ทุกท่านก็ถ้าเล่นก็เล่นจังหวะที่เลขไหลนะ ถ้าเลขไม่ไหลไม่ต้องจับนะคะนะ ก็สูตรยี่กี่ตอนนี้แม่กำลัง ลองจับตัวเลขของปี 65 ดูนะคะว่า ตัวไหนมาตัวไหนควรตามนะคะ เดี๋ยวแม่ จับตัวตามมันได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวแม่จะมาลงคลิปให้นะคะนะ ค่ะแล้วเดี๋ยว วันที่ 6 มกราช่วงเย็นนะคะ เรามารอดูผลพร้อมๆกันนะคะ ว่าเลขของทางช่องจะเข้าจะปังกันไหมนะคะนะ ก็ ฝากทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแล้ว กดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในวันต่อๆไปนะคะนะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้โชคกับทางช่องไปทุกๆท่านทุกๆคนนะคะนะ ก็ขอให้รวยให้ปังให้เฮงกันนะคะนะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ